ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ร้าน NJ Fitness ที่สุราษฎร์ธานี ได้มาส่งลูกค้า ในตัวเมืองครับวันนี้นะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ สูตรโบราณจริงๆนะครับที่นี่นะฮะที่ รู้สึกว่า ร้านเนี่ยก็อยู่มาประมาณ 80 ปีแล้วนะครับเป็นร้านดั้งเดิมขายดีมากครับอันนี้บนดาดฟ้านะครับบนดาดฟ้าที่เรามาส่ง นะครับก็เราใช้ รถโฟล์คลิฟต์ในการยกขึ้นมาบันไดแคบมากก็เป็นร้านเก่าแก่ซึ่งเป็นตึกที่เก่าๆนะครับนะฮะก็ มาส่งลู่วิ่งอีกท่านหนึ่งนะครับก็ ที่ให้การสนับสนุนนะครับร้าน สีไทยนะครับที่ในตัวเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับออกไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะถึง เกาะก็เรียกว่าเกาะหัวแหลมนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งข้ามไปอีกก็เป็น เรือข้ามไปเกาะพะงันนะครับก็ทางทีมงานได้จะตั้ง ลู่วิ่งให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันนะฮะเป็นรุ่น ตระกูลของ Mercury นะครับ สวยครับโดดเด่นนะครับ black สลับขาวสวยมากนะครับสวยมากเลยทีเดียวนะครับเราจะติดมอเตอร์ไว้ที่ฝามอเตอร์ เป็น warranty ให้อยู่ที่ 5 ปีเลยนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นโลโก้ที่ติดหัวไว้เป็นสหรัฐอเมริกานะครับเป็นแบรนด์นะครับกว้างมากครับตัวนี้กว้างมากกว้างเลยทีเดียวครับน่าเล่นนะครับสวยด้วยนะครับฝากไว้ที่ร้าน NJ Fitness สุราษฎร์ธานีนะครับติดกับสุราษฎร์สุขภัณฑ์นะครับสมชายร้าน NJ Fitness สุราษฎร์ธานีสวัสดีครับผมสวัสดีครับ